สวัสดีครับวันนี้จะพามาทำไข่ลวก ง่ายๆนะครับทำเองได้เอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้าๆนะครับ ไข่ลวกหน้าตาแบบในภาพนะครับ วิธีการทำก็คือ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปครับ ข้อสำคัญเลยคือน้ำต้องเดือดนะครับแล้วใส่ลงไปจับเวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาที เนี่ยครับผม พอครบเวลาแล้วก็ตักขึ้นเลย ปิดไฟแล้วตักขึ้น เอาไปแช่ในน้ำเย็นนะครับ เพื่อให้เขาลดอุณหภูมิ พอเย็นแล้วเราก็ลองมา ตอกใส่ถ้วยดูครับ นี่ดูหน้าตา น้ำเดือดแล้วใส่ไข่ลงไป สองถึงสาม นาทีจะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ คือไข่แดงยังไม่สุก ไข่ขาวเนี่ยเริ่มจะ รอบๆเนี่ยสุกแล้วนะครับข้างในก็จะเป็นวุ้นนิดนึง ก็จะเหมาะที่เหมาะที่จะกินกับพวกกาแฟตอนเช้าๆนะครับ ถ้าใครที่ ต้องการให้มันสุกมากกว่านี้นิดนึง ให้ไข่แดงมันเริ่มสุกก็ใช้เวลาสัก สี่ถึงห้า นาทีนะครับวิธีการทำก็เหมือนกันเลย ตั้งหม้อเอาน้ำใส่แล้วก็ ให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่ไข่ลงไปแล้วก็จับเวลานะครับ ถ้าจะเอาหน้าตาประมาณนี้ เนี่ยครับไข่ลวกประมาณนี้ก็ใช้เวลา สองถึงสาม นาที แล้วแต่คนชอบนะครับคนถ้าชอบให้สุกกว่านี้ก็คือทิ้งไว้สัก สี่ถึงห้า นาทีก็จะพอดี เนี่ยครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเติม พริกไทยแล้วก็ ซอสแม็กกี้ครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ ไข่ลวกของเรา เอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้าๆนะครับ กินไข่นี่ มีแต่ประโยชน์นะครับ หลายคนว่ากินไข่เยอะไม่ดีจริงๆแล้วจากข้อมูลเราว่ากินไข่ ได้ ต่อวันเนี่ยหลายฟองได้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับทำเองง่ายๆเลยทำไข่ลวกนะครับ ได้มาคล้ายๆเหมือนที่เราไปกินที่ร้านเลย นี่ครับ ลองทำดูครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ